サポーターも盛り上がりますよね。
はい。
非常に気持ちよくプレーができます。
アディショナルタイムは2分という表示。ロブソン、裏を狙っていきます。ミドル。ここは読んでいました。ドワイト・ヨーク、ヨーク、さあ、ヨーク、ヨーク。の現地は晴れ、過ごしやすい気候の中をシュート。
いやー、
先制、マンチェスター・ユナイテッド。さあ、ヨーク、シュート。決まった、先制、マンチェスター・ユナイテッド。アーセナル相手に先制点をもぎ。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็ค English League Attackers คือกองหน้าของพรีเมียร์ลีกในตำนานนะฮะ แต่ว่ามีแมนยู2คนเลย คลิปนี้พาทุกคนมาดู The White York ครับผมกองหน้าหน้าตาดี เอ้ยหน้าตาร่าเริงนะครับผมคู่หูในตำนานกับแอนดี้โคแต่ว่าร่างนี้ของ The White York เนี่ยเป็นปี 1999 ถึง 2000 นะครับ ไม่ใช่ปี 99 นะ มันจะมีอีกร่างหนึ่งที่เป็น Epic ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นปี 3 แชมป์1998 1999 นะครับ แต่เนี่ยเป็นปี 1999 2000 คนละปีกันนะครับผม ดไวท์ ยอร์กเนี่ยย้ายมาจากแอสตันวิลล่าในฤดูกาล 1998 ถึง 1999 ก็มาเล่นปีแรกให้กับแมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์เลยนะครับผมแต่เนี่ยเป็นปีที่ 2 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นเด็กผีหรือว่าใครที่เคยติดตามแมนยูในยุค 90 เนี่ยก็จะ เฮ้ย ดไวท์ ยอร์กนี่ต้องรู้จักนะครับคู่หูผิวสีนะครับผมแอนดี้โค ดไวท์ ยอร์กนี่ต้องรู้จักนะฮะแต่จริงๆแล้วดูเหมือนเขาจะอยู่กับแมนยูนานนะครับแต่อยู่แค่ 4 ฤดูกาลเท่านั้นเองนี่เป็นฤดูกาลที่2นะครับผมที่อยู่กับแมนยูและเป็นฤดูกาลที่ยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของเขานะ 4 ฤดูกาลนะครับผมแต่ฤดูกาลสุดท้ายไม่ค่อยดีหรอกเนาะบาดเจ็บด้วยฟอร์มตกด้วยนะครับผมก็ยิงไปแค่ลูกเดียว แต่ฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไป 20 ลูกนะครับจากการลงเล่น 32 เกมนะครับผมมากกว่าฤดูกาลที่ได้ทริปเปิลแชมป์ด้วยซ้ำนะครับถ้านับแค่ในพรีเมียร์ลีกกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ID นี้เนี่ยก็เป็น full ตำนานแมนยูซึ่งก็มี The White York นะครับร่างเก่าที่เป็น Epic ธรรมดาไม่ได้ติด booster เนี่ยในปี 1998 1999 ปี 3 แชมป์อยู่ด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือปี 1998 1999 เป็นฤดูกาลที่ The White York เนี่ยได้ Golden Boot คือยิงประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะครับยิงไป 18 ลูกนะครับเนี่ยร่างนี้นะร่างเนี่ยปีเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเดอะไวท์ยอร์กยิงไป 18 ลูกนะครับได้ดาวซัลโวสูงสุดนะครับผมของพรีเมียร์ลีกแต่ก็ได้ร่วมนะครับกับจิมมี่ฟอยแฮสซินแบงค์ของลีดยูไนเต็ดณตอนนั้นนะครับยิงไป 18 ลูกในร่างนี้นะ 1998 1999 แต่ว่าไอ้ร่างใหม่ที่อยู่ในแพ็คใหม่ของเราที่เป็นตัว booster ร่างนี้นะครับก็จะเป็นฤดูกาล 1999 2000 นะครับคนละปีกันนะก็ขยับมาอีกซีซั่นหนึ่งนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยเดอะไวท์ยอร์กยิงไป 20 ลูกในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเป็น Golden Boot หรือว่าดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกนะฮะต่อเนื่องนะครับเพราะว่าความสุดยอดของเควินฟิลิปครับผมจากซันเดอร์แลนด์กดไป 30 ลูกในฤดูกาล 2000 นะ 1999 ถึง 2000 นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมเดอะไวท์ยอร์กก็พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับได้แชมป์เดี่ยวนะครับสำหรับปีนี้นะครับและนี่ก็เป็นค่าพลัง pattern จากการกด auto นะครับผมก็จะเด่นในเรื่องของจบสกอร์นะครับ speed ต้นนะฮะแล้วก็ตัว booster ก็จะเป็น shooting บวก2นะครับบวก ball control finishing kicking power และ physical contact นะครับผมแต่ว่า บางอย่างดไวท์ยอร์กเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเขาแต่มันอยู่ใน shooting นะครับก็คือเรื่องของความแข็งด้วยอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจับยืนหน้าคู่นะครับกับเอริกแคนโตนาในช่วงต้นนะครับผมยืนคู่กับ false nine แต่ว่าในช่วงปลายนะครับในช่วงท้ายเนี่ยก็จะเอาแอนดี้โคนะครับมายืนคู่กับเดอะไวท์ยอร์กนะครับผมเพื่อนึกถึงคู่หูในตำนานนะครับใช้โค้ชปกติก็ตัน 100นะครับใช้โค้ช boost ก็ตัน 100 เหมือนกันสำหรับเดอะไวท์ยอร์กนะครับค่าพลังที่เห็นเมื่อกี้นี้คือเป็นการกด auto มานะครับเดี๋ยวผมจะใช้โค้ชเทนฮากเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเทนฮาก booster นะฮะแล้วก็ผมจะขอปรับหน่อยนะครับจะขอปรับหน่อยนะครับคืออาจจะต้องขออนุญาตนะครับผม <laughs> ลงทุนเสีย GP นะฮะ 400,000 GP ถือว่าไม่สูงนะเพราะว่าค่าพลังตัน100นะครับผมกด reset ไป 400,000 GP นะครับแล้วก็ auto นำทางหน่อยนะครับดูค่าพลังข้างในสาเหตุที่ผมจะปรับผมจะเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลเพราะว่าเวลากด auto มันจะมี GK 1 มา 1 แต้มนะครับเพิ่มกระโดดเนี่ยเราไม่เอานะครับผมก็จะเอา แต้มเพิ่มจาก Dexterity ด้วยนะครับ Dexterity มันก็จะเป็น speed ต้นนะตอนนี้มัน 90 อยู่ใช่ไหมลด Dexterity จาก 12 เหลือ 11 นะครับแล้วก็ไอตัวเกมรุกนะครับมันก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว เพื่อจะให้ point มันลงตัวนะครับพอเราลด Dexterity เหลือ 11 เนี่ยเราจะได้ Progression Point มา 4 ใช่ไหมเอาไปใส่ Dribbling เลยครับผม Dribbling จะกลายเป็น 6 นะฮะก็จะลงตัวพอดีเลยนะครับไม่ต้องเอา point ไปใส่จัมนะครับเนี่ย906 11 48 นะครับแบบนี้ overall rating ได้ 96 นะครับรวม boost ก็จะตัน 100 นะครับ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวดูค่าพลังข้างในนะครับดูความแตกต่างนิดนึงก็จะทำให้ครองบอลได้ดีขึ้นนะครับผมคิดว่าเดอะไวท์ยอร์กเนี่ยสูง 175 นะครับณตอนนั้นอายุ 29 ปีเท้าหลักคือเท้าขวาเนี่ยก็จะเป็นกองหน้าประเภทความคล่องตัวนะคือไม่ได้ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กนะดูทรงแล้วตัวเล็กนะครับเนี่ยเราได้ dribbling เนี่ยเพิ่มมาเป็น 80 สีเขียวนะครับหนีจากสีส้มได้นะครับเพิ่ม dribbling ไป 2 แต้มเมื่อกี้นี้นะครับผมในขณะที่เรื่องของ speed ต้นนะครับก็ยังเป็นจุดเด่น finishing ก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่นะครับผม ไม่ได้บางมากนะครับความแข็งแกร่ง 78 นะครับแต่สิ่งที่ต้องปรับต้องเป็นห่วงนิดนึงก็คือ skill นะครับไม่มี skill ครองบอลเลยนะครับมี skill มง heading skill ยิงมีเยอะอยู่นะฮะ chip shot control dipping shot acrobatic finishing first time shot touch pass นะครับ skill ยิงจุดโทษนะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะใส่สกิลเพิ่มนะครับ ผมแนะนำสกิลกลุ่ม Dribbling Skill ก็คือสกิลครองบอลพวก Double Touch Sole Control Flip Flap Marseille Turn เนี่ยใส่ได้ใส่ไปเลย และที่สำคัญนะครับ ควรจะใส่ Super Sub นะครับผมเพราะว่ากองหน้าของแมนยูมีเยอะนะฮะรวมถึง Aerial Superiority ถึงแม้ว่าจะเป็นกองหน้าที่ตัวไม่ใหญ่ แต่มันก็ต้องมีจังหวะได้เปิดโหม่งบ้างนะครับผมที่แนะนำให้ใส่
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
Super Sub นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้คุ้นเคยนะครับ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。
ผมจาก PES 2021 หรือ 2020 เนี่ยคู่หูเดไวยอร์กนะครับหรือแอนดี้โคนะฮะสองตัวเนี้ย
さあファーストハーフ見ていきましょうとなります。
ส่วนใหญ่จะลงมาเป็น super sub ถ้าเกิดใครทำเป็น full ตำนานแมนยูนะฮะหรือว่าจะเอาโรนัลโดหรือจะเอานักเตะตำนานนักเตะปัจจุบันของแมนยูมาเล่นคู่กับตำนานแมนยูก็ตามนะครับผม
さあ抜けた。インターセプトを狙う。
ส่วนใหญ่ค่าพลังก็จะสูงกว่าเดไวยอร์กหรือแอนดี้โคนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุดฟานนิสเตลรอยนะครับผม
この位置で受ける。ロブソン。
เอริคันโตนาที่มาใหม่นี้นะเป็นถึงแม้ว่าจะเป็น false nine ก็มองว่าเป็นกองหน้าเหมือนกันนะครับผมหรือแม้กระทั่งดิโก้ฟอร์ลันนะครับผมไมเคิลโอเว่นนะ
ここから打った。カントナ、マッチアップのシーン。
ไมเคิลโอเว่นเป็นตำนานร่างลิเวอร์พูล ก็ถือว่าเป็นตำนานแมนยูเหมือนกันนะครับโรนัลโดเนี่ยร่าง legendary เนี่ยผมว่านักเตะที่พูดถึงเนี่ยก็อาจจะเป็นเกรดที่เล่นทรงดีกว่าเดอะไวท์ยอร์กหรือแม้กระทั่งแอนดี้โคนะครับผม
カントナ。さあワンツーからカントナ。
ตูมเข้าไปนี่แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งนะ
スパイクカウンターを仕掛けます。自分で行く。
พูดตรงๆนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งแต่ว่ามันเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักเราก็ได้ ถ้าเกิดคุณมีพวกฟานนิสเตลรอยนะครับผมหรือกองหน้าตัวอื่นไม่ได้เอา full แมนยูก็ได้ นักเตะกองหน้าเนี่ยตันร้อยต้นๆเนี่ยก็มีเยอะนะครับเดอะไวท์ยอร์กเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีนะมันก็เป็นตัวเล็กที่มีความคล่องนะครับผมเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาเลยแต่ว่ามัน
やっぱり先制点を取るとチームに勢いがつきますし、も盛り上がりますよね。気持ちよくプレーができますよね。
dribbling ไม่สูง อารมณ์แรกๆผมเล่นผมนึกว่าคล้ายๆทรงเอ็มบัปเป้เพราะว่าร่างนี้นะความคาดหวังผมนะเพราะว่า
のゴールですが、中盤で奪ってからの展開でしたね。
รูปร่างเพียวๆเหมือนกันนะครับแล้วเป็น poacher เหมือนกันนะครับผมแล้วมีจุดเด่น speed ต้นเหมือนกันตูมลูกนี้
ボールを奪った瞬間、トランジションの部分が良かったです。
แต่ทรงเนี่ยมันไม่ถึงหรอกไม่
惜しいですね。
そうですね。
ถึงเอ็มบัปเป้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมก็เลยต้องไปเพิ่ม
さあカウンターを仕掛けます。
dribbling ด้วยนะครับและที่สำคัญคือคุณต้องไปใส่สกิลเพิ่มด้วย
中心ファ
อันนี้คือผมเล่นรีวิวแบบไม่ได้ใส่สกิลนะครับมันจะเอาตัวรอดยากนิดนึงคุณจะต้องอาศัยชิ่ง one two นะครับผมตาม step ของยอร์คโคหน้าคู่ไปเลยนะฮะใช้สกิล
日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
one touch pass เป็นประโยชน์นะครับมีสกิลนี้อยู่แล้วนะครับผมว่าเล่นยอร์กหรือแม้กระทั่งโคนะครับผมคือเหมาะสำหรับสายชิ่งอ่ะหน้าคู่เหมาะนะครับหาตัวฝากชิ่งแล้วไปผมว่ามันจะหลุดง่ายหน่อยนะตัวเล็กมุดๆไปได้นะครับเนี่ยหาตัวฝากทำชิ่งไปนะครับแต่ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นที่คุณถนัดด้วยนะครับอันนี้แผนจะไม่มีกลางรุกนะครับผมนี่
裏を狙っていきます。
แต่ว่าเล่นง่ายกว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับตัวเก่าเนี่ยผมรีวิวคู่กันเลยนะยอร์กโค
さあ、シュート。
ใครไปดูคลิปเก่าก็จะเห็นว่ารีวิวคู่กันยอร์กโคแต่ว่า
組み立てながら攻め上がっていく。
ตัวเนี้ยรู้สึกเล่นง่ายกว่านะครับอารมณ์แบบกึ่งตัวเอ็มบัปเป้ตัว standard ว่าเอ้ยคล้ายๆคล้ายๆนะครับผม
裏を狙う。抜けてくる。ここはキーパー。
เดี๋ยวเอาไปยืนคู่กับ คู่หูในตำนานดีกว่านะครับ อันนี้คือช่วงต้นเนี่ยก็ยืนคู่กับเอริคันโตนาซึ่งรีวิวไปแล้วนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับเอริคันโตนารีวิวไปแล้วนะครับผม จะใช้เป็นแอนดี้โคร่าง Legendary นะครับนี่ สัญญาต่อไปเลยยังไม่หมดนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้อัพตันนะครับ ยังมี point เหลือแต่ไม่เป็นไรฮะเน้นปั้นเดอะไวท์ยอร์กนะครับ เห็นชุดแบบนี้แล้วเนี่ยคือมันต้องให้เข้ากับยุคนั้นหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าจะมีพอลสโคอยู่ด้วยนะครับ พอลสโคจริงๆก็ไม่ควรเอาพอลสโคมายืนกับไบอันล็อบสันซึ่งเป็น hole player แต่ว่าเพื่อให้มันเข้ากับยุค 90 ยุค 3 แชมป์ยุคนั้นแหละยุคที่เขาเล่นร่วมด้วยกันนะครับผมก็จะเอาพอลสโคนะครับผมแทนคาเซมิโร่ไป จริงๆล็อบสันไม่เกี่ยวนะล็อบสันนี่คือยุคคลาสสิกกว่ายุคเก่ากว่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีรอยคีนไงถ้ามีรอยคีนค่อยว่ากันนะ ถ้ามีรอยคีนนี่คือโอ้โหกองกลาง 4 คนนี้นะครับแล้วก็กองหน้า 2 คนนี้ครบเซตเลยนะครับกิ๊กซ้ายเบคแฮมขวานี่ยิงได้อีกแล้วมาเล่นคู่กันแล้วนี่คือแบบมันได้อารมณ์เลยนะ <laughs> พอเล่นคู่กันนี่คือทำชิ่งหากันนี่คือได้อารมณ์เลยนะ
さあ、ご覧のように後半スタートしてい
จ่ายตอนไหนก็มีค่าใกล้เคียงกันนะครับผม stat ความสามารถใกล้เคียงกันนะแต่มีความแตกต่างอยู่ในรายละเอียดนะครับผมเคยรีวิวคู่กัน
素晴らしい決まりません。
เวลาเข้ามาแพ็คเดียวกันผมมักจะรีวิวคู่กันไปเลยนะทีเดียวจบนะรู้เรื่องนะครับความสามารถใกล้เคียงกันแต่ก็มีความต่างกันอยู่พอสมควรนิดนึงถ้าไปดูในเรื่องของตัวเลขนะครับแต่เวลาไปเล่นนะครับความรู้สึกมัน
スルーパスを狙う。裏へのスルーパス。ですが、この中盤いつ試合が動いてもおかしくない状況です。
まあ、どっちが勝ってもおかしくないですよね。今日の内容。
คล้ายๆกันเลยนะเหมือนเป็นคู่แฝด เดอะไวท์ยอร์กเนี่ยอาจจะต้องเล่นด้วยความคล่องตัวนิดนึงนะครับผมปวนเปลี่ยนในกรอบเขตโทษใช้ลูกมุดๆอะไรพวกนี้นะใช้
ポジション切り替え。
ความเล็กให้เป็นประโยชน์นะแต่ว่า
ゴールのパス。
มันก็สามารถเปิดโหม่งได้ในบางครั้งนะครับคือเราก็ต้องมีจังหวะเปิดโหม่งบ้างแหละนะกองหน้าให้เล็กแค่ไหนก็ต้องมีเปิดแล้วบางทีเราตันเราแทงไม่ได้ก็ต้องเปิดนะครับผมม้วนมา
ドワイト・ヨークから左へ。さあ、ヨーク
กิกส์แล้วให้ช่องนี้คืนมาแล้วหมุนแล้วก็ปาล็อกนี้
こちらの出演をお楽しみいただきます。
อันนี้เล่นแบบเพียวๆนะครับไม่ได้ใส่
コンディションです。
skill นะครับไม่มี item เพิ่ม skill
今夜の天気は晴れ、過ごしやすい気温は
แต่ก็อยากจะแนะนำให้ใส่
シュー
super sub นะครับแล้วก็ dribbling skill เน้นเรื่อง skill เป็นหลักเลยนะครับผมลงมาเป็นตัวสำรองก็ได้พลิกแล้วยิงพลิกแล้วยิงนะจังหวะ
素早いパスで攻め上がっていきます。
ball control ดีนะครับผมคิดว่าเราเพิ่ม dribbling ไป
ロブソン。
ペースを狙った。
ตามที่ผมอัพเนี่ยทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ
これはどうだ。さあフリーだ。さあこぼれた。
คือเคยเล่นร่างเก่าไอตัวร่าง epic เนี่ยที่เป็นร่างปี
さあカウンターのチャンスになります。
1999 อันนั้นไม่ได้ติด
出るか。
ヨ
booster อาจจะต้องแบบใช้ความเร็วนิดนึงคือไปเลยอ่ะแทงแล้วไปเลยชิ่งแล้วไปเลยวิ่งอย่างเน้นวิ่งอย่างเดียวแต่ว่าร่างนี้เราสามารถที่จะครองบอลได้นะครับถึงแม้ว่าผมยังไม่ได้ใส่
抜けてくる。これは合いません。ギグス。
skill ก็ตามบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหค่าพลังตันร้อยเดี๋ยว
この位置でボールを受けます。
来ましたよ。
นี้ไม่อยู่ในสายตาเลยนะ <laughs> epic ตันร้อยเนี่ยไม่อยู่ในสายตาเลยนะแต่จริงๆเนี่ย
ディフェンス。
มันก็จะมีบางท่านนะครับผมส่วนหนึ่งนี่ที่อาจจะไม่ได้ลงทุนเปิดด้วยจำนวนเยอะๆนะครับ
これで今日のゲーム面白くなってきました。
いや、いいゲームですよね。
ผมอาจจะเปิดมาได้
お互い選手。
หลักร้อยหลักพันทองนะครับผมซึ่ง
手元の時計ではもう時間がありません。
ไม่ได้ไปต่อไม่ได้คันโตน่าหรือว่า
アディショナルタイムは2 分という表示。
ล็อบบี้คีนนะครับผมได้เดไวยอร์กมาเนี่ยคุณก็ลองอัพตามผมดูนะครับผมแล้วก็เล่น
ここは競り勝ちます。さあ、どこを狙うのか。
ถ้าไม่เคยเล่นหน้าคู่ลองไปฝึกเล่นหน้าคู่แล้วเล่นชิ่งดูนะครับถ้าไม่มีแอนดี้โคนะฮะก็ไปหากองหน้าประเภท
いやー、落ち着いてしっかり決めましたよね。
このゲームの解説は元日本代表 ミッドフィルダー北澤豪さんです。
poacher เงี้ยหรือว่าเจ้า false nine นะครับผมมายืนคู่กันได้ นะครับเล่นฝึกทำชิ่งอะไรพวกนี้ผมก็เป็น
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。
มิติหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะในภาคซีรีส์
折り返します。
eFootball เนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้หน้าคู่เท่าไหร่นักไม่เหมือนกับภาค
ではセカンドハーフ見ていきましょう。
PES ที่มันชิ่งง่ายใช่ไหม
マンチェスターユナイテッド。
แต่ว่าพอได้เล่นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่เบื่อไม่จำเจนะได้เล่นหลาย ๆ รูปแบบนะครับผมอย่าไปเล่นแบบเดียวนะครับมันจะทำให้เราแพ้ทางบางทีมบางแผนเวลาไปเจอคู่แข่ง
さあ、スペースに出す。
เจอบุกมาอีกแผนนึงเราไปไม่เป็นนะฮะเราต้องแก้ไขสามารถเปลี่ยนแผนไปมารับมือได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ
画面右側がアーセナル。
ดูดิคลาสสิกสุดๆครับผมโคส่งให้ยอร์กแล้ว
さあ、
สุดคลาสสิกนะแล้วยิ่งโดยเฉพาะในชีวิตจริงแต่ว่ายอร์กเขาจะเป็นคนที่ร่าเริงนะครับยิ้มง่ายนะฮะแอนดี้โคก็เลยชอบนะครับผม
アーセナル相手に先制点をもぎ取ります。
เมื่อก่อนนี้แอนดี้โคก็จะเป็นคนเงียบๆหน่อยนะพอเดอะไวยอร์กย้ายมาร่วมทีมแล้วมาเล่นคู่กันนี่คือกับทำให้แอนดี้โคเล่นดีไปด้วยเลยนะครับผมเข้า
さあ仕掛けるか、
うまいですね。
裏へ届くか。
กันได้ง่ายมากนะครับคู่ซีคู่นี้นะฮะโดยเฉพาะมาเล่นในเกมแบบนี้ด้วยกันแล้วเนี่ยมันคลาสสิกนะครับคลาสสิกนะอาจจะเก่งไม่ถึงพวกโรมาริโอนะจะเอโต้อะไรพวกนี้แต่ว่ามันก็ทรงคล้ายๆกันนะครับผมอาจจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับผมไม่เหมือน
セカンドボール拾いたいロバートソン、ここは読んでいました。
マンチェスター・ユナイテッドとしては、ここで守ろうと思ってしまうと、向こうにチャンスを取られてしまいますからね。
กับเอโต้โรมาริโอที่ซูเปอร์ไซย่า 2หรือซูเปอร์ไซย่า 3 <laughs> ซูเปอร์ไซย่าบู <laughs> ตูมนี่เป็นไงล่ะอย่าประมาทนะจ๊ะ โอ้ยขอให้พลิกได้นี่ยังไม่ได้ใส่
マンチェスター・ユナイテッド、カウンターを仕掛けていきます。
double touch นะถ้าเกิดใส่ double touch นะครับผมใครที่ถนัดหน้าคู่แล้วใส่
ホワイトボール、
double touch ด้วยนะเอามาเล่นกันคู่กันแล้วจับบอล
シュート、キーパー止めた。そしてここで最後の笛。
double touch ยิงจับบอล double touch ยิงโอ้โหมันทีเดียวนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เหลี่ยมไปก่อนถ้าเกิดยังไม่ได้ใส่ skill double touch นะครับ
はい。
โอเคครับผมอย่าประมาทแล้วกันนะครับผมสำหรับเดอะไวยอร์กนะใครเปิดได้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับขอบคุณคุณฟิลด้วยนะ
さあ、お別れの時間が迫ってまいりました。
ครับผมที่ให้ยืม ID รีวิวรวมถึงแอดมินฟลุกที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
本日の試合はそれでは視聴者を解説にお招きして本日はありがとうございました。
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ありがとうございました。
マンチェスターユナイテッドが見事突破を決めたゲームです。
สวัสดีครับผม
Each and every day. The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
ピンチを脱したというシーンでした。
I thought I would never be fine.
はい、よく止めましたよね。ここでいった。
シュート！
I strive just to say I'm alright.
危ない。クロス低い。
And for the first time in a
カメ
勝ちそうです よ、ここは。
long time, I'm alright.
スペースを使う アンディ・コール。
I've seen a lot of change,
アンディ・コールからヨーク。
been through a lot of pain. Some things are not the same
裏のスペースを狙う。
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past.